อ่ะข่าวต่อไปข่าวดีต่อไปดีกว่าเนาะก็เป็นข่าวของนักร้องนักเปียโนหนุ่มนะคะ
ค่ะ
โต๋ศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพร
อืม
ก็หลังจากที่รอคอยกันมานานสำหรับตัวสำหรับแฟนเพลงเองก็รอคอยแล้วก็โตเองก็รอคอยด้วยเนาะกับการแบบไปร่วมงานกับประเทศจีนไปโกอินเตอร์
ค่ะ อืม เรียกว่าเป็นการโกอินเตอร์อย่างเป็นทางการอ๋อ
แบบเป็นทางการครั้งแรก อืมเพราะก่อนอันนี้เหมือนเขาไปแบบไปแจมแจมไปแบบร้องเพลงไปอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆไปไปร่วมงานแบบเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือเป็นการแบบเป็นซิงเกิลแรก
อา อืม อืม
ที่เป็นทางการกับประเทศจีนก็คือชื่อเพลงว่าสักวันคงได้เจอ
อืม เป็นชื่อภาษาไทย
ใช่ก็คือเป็นเพลงไทยที่ทำที่เราได้ยินกันอยู่แล้วที่ที่ไบร์ทเอามาเล่นอะในนั้นที่คลิปดังๆเออทีนี้ก็เอามาแปลเป็นภาษาจีนชื่อเพลงว่าเติ่งเติ่งอ้ายก็เป็นการ
อา อ๋อ อ๋อ ๆ ๆ อ๋อ อืม
featuring กับศิลปินจีนด้วยกับคุณโจชัวจิน
อ๋อ
อืมเขาเป็นนักร้องนักแต่งเพลงชื่อดัง
คนนี้ ที่จีน
อืม
อืม
ใช่โตเขาก็จะบินไปโปรโมทช่วงกลางๆเดือนกรกฎาคมนี้แล้ว
อา
ก็เป็นโปรเจกต์ที่เขาคิดเขาเรียกอะไรวางแผนมาตั้งแต่ สี่ห้า ปีก่อนแต่เพิ่งมาเขาเรียกอะไรเพิ่งมาเริ่มทำจริงจังก็คือตอนนี้
อ๋อ อ๋อ อืม
เพิ่งมาเริ่มต้นใหม่กันก็เลยต้องถามโตถึงเรื่องภาษาจีนเนาะว่าแบบไปที่นู่นต้องพูดจีน
อ๋อ พี่ พี่โต๋พูดได้ไหม?
พูดได้พูดได้เราเคยเห็นเขาพูด
อ๋อ อืม
อืมก็โตก็บอกว่าตอนนี้ก็ซ้อมอยู่ทั้งซ้อมพูดซ้อมร้อง
อืม อา
อย่างในรายการ The Masked Singer ที่เขาเป็นหน้ากากเอ่อไก่ฟ้าเนี่ยเขาก็ได้ร้องเพลงจีนด้วย
อา อืม
อืมก็เหมือนเป็นการฝึก
อืม
ก็เรียกว่าเขาก็พูดคล่องเหมือนเดิมนั่นแหละอืมเพราะว่าต้องเตรียมพูดภาษาจีนกับสื่อมวลชนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องซ้อมไว้
อาอืม อืม อืม อาแล้วไปมีเพลงที่จีน แล้วเพลงที่ไทยล่ะจะมีไหม?
มีแน่นอนเขาจะไม่ให้เขาจะไม่ให้ฝั่งแฟนเพลงไทยเนี่ย
อา <chuckles>
ได้แบบว่า
เออ ทุกคนอะ
หายไปอะไรอย่างเงี้ย
แฟนๆ อาจจะตกใจว่าพี่ พี่โต๋จะไปจีนแล้วเพลงที่ไทยล่ะจะได้ฟังกันไหม
ไปทำที่จีน เออไม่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 มีการหายหน้าไปไหนทั้งนั้นเพราะว่าเพลงจีนก็ไปปล่อยที่จีนใช่ไหมเพลงไทยก็จะมีให้แฟนๆได้ฟังกันก็คือชื่อเพลงว่าเวลาของเรา
อืม ค่ะ อืม อ๋อ
ก็จะปล่อยทั้งที่ไทยแล้วก็จีนคนละเพลง
อืม เรียกได้ว่าตอนนี้ก็ทั้งโกอินเตอร์ที่ ท ที่จีนแล้วก็มีทำงานที่
ใช่
ทำงานหนักเหมือนกันนะพี่โต๋บินไปบินมาเลย
บินไปบินมา
โอ้โฮ
ถือว่าทำงานหนักเลยต้องถามถึงเรื่องหัวใจเนาะว่าบินไปบินมาทำงานหนักงี้กับสาวไบร์ทนี่จะมีเวลาให้กันไหมอะไรอย่างงี้ก็พี่โตก็บอกว่าไร้ปัญหา
อ๋อ อา อืม อืม
เพราะว่าต่างคนก็ต่างทำงานหนักทั้งคู่ยังคอยให้กำลังใจกันและกันเหมือนเดิม
อืม อืม คู่นี้เขาคบกันมานานมากเลยนะอืม
คบกันมานาน
คนลุ้น ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานกันสักทีเนาะ
มีรุ้นแน่นอนเพราะว่าพี่โตบอกว่าคือมีแผนคิดเอาไว้ในใจแล้วแต่คือยังไม่บอกเวลาที่แน่นอนแต่เดี๋ยวถึงวันเวลาที่แน่นอนเมื่อไหร่เขาจะบอกเราแน่นอน
อา อา อืม บอกแน่นอน อา
ใช่ต้องคอยติดตามอ่ะเราไปฟังพี่โตกันค่ะ
กรกฎาคมนี้ครับผมกลางเดือนครับผมเอ่อผมจะผมต้องบินไปที่จีนด้วยเพราะว่าจะปล่อยซิงเกิลแรกที่จีนครับผมเพลงสักวันคงได้เจอแต่เป็นภาษาจีน ชื่อชื่อภาษาจีนนะชื่อว่าเติงเติงอ้ายครับเป็นเพลง featuring กับศิลปินของจีน คือเขามาฟังแล้วเขาเลือกเพลงนี้ไปขอ featuring ด้วยครับผมจะเป็นออกกับทาง Sony Music ของจีน เป็นครั้งแรกในการทำงานในประเทศจีนอย่างแบบอย่างทางการครับผมก็ไปในฐานะศิลปินของ เมืองไทยครับศิลปินของ บี ซี Turbo Music Thailand ครับผมแต่เราร่วมงานกับ Sony Music จีนครับผมก็คือโปรเจกต์ที่เราเคยทำไว้เมื่อ สี่ห้า ปีก่อนเนี่ยกลับมาคุยกันใหม่กลับมาเริ่มทำด้วยกันใหม่แต่ครั้งนี้ผมมีความสุขมากกว่าทุกครั้งเพราะว่าครั้งนี้เราได้ไปในฐานะ ศิลปินคนไทยศิลปินจากค่ายไทยไปครับผมเราก็รู้สึกว่า รู้สึกตื่นเต้นรู้สึกดีครับ
ภาษาจีนเป็นไงบ้างคะพี่โต
ภาษาจีนก็ซ้อมอยู่เสมอครับผมก็ซ้อมพูดซ้อมร้องอยู่หลายคนคงได้ดูที่ไปเป็นหน้ากากไฟฟ้าก็ร้องเพลงจีนอะไรเงี้ยแล้วก็พออัดเพลงเติงเติงอ้าเสร็จเนี่ยก็พยายามใช้ภาษาจีนเพราะว่าเวลาไปที่นั่นเนี่ยเราพยายามจะสัมภาษณ์อะไรเป็นภาษาจีนหมดทุกอย่างครับผมก็ เดือนเดียวกันก็ปล่อยเพลงใหม่ที่นี่ด้วยเพราะว่าจะได้ไม่ไม่หายไปทั้งทั้งทั้งสองที่ครับผมที่นี่ก็จะปล่อยซิงเกิลใหม่ชื่อเพลงว่าเวลาของเราครับผมเป็นซิงเกิลที่ผม บอกได้ว่าผมเป็นเพลงโปรดของผมในอัลบั้มนี้ครับ ช่วงนี้ก็ทำงานหนักทั้งคู่ครับแล้วก็ผมว่าเขาก็เป็นเป็นเพื่อนช่วยร่วมคิด เพื่อนช่วยร่วมให้กำลังใจและเป็นที่ที่ปรึกษาด้วยเวลาไปไหนแล้วก็ช่วยกันช่วยกันคิดนะครับก็ ปีนี้น่าทำงานหนักทั้งคู่ครับผม
ก็ก็ทำให้แบบแผนแต่งอะไรเลื่อนออกไปเลยไหมคะ
อ๋อไม่หรอกครับผมว่าเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องที่โอ้นี่หลอกถามอย่างเนียนเลยเนี่ยฮะ เรื่องนั้นก็เป็นเรื่องอนาคตที่แบบ เป็นเป็นเรื่องที่ผมก็มีในใจไว้แล้วครับผมเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวผมบอกครับผม
อืมเรียกว่าต้องลุ้นกันสำหรับคู่นี้นะคะเพราะว่าเหมือนคบกันมานานแล้วก็เป็นคู่ที่หวานกำลังพอดี่ไม่เยอะไปไม่น้อยไป
อืม เรามาลุ้นกันว่าเมื่อไหร่ ใช อืม
อ่าก็ได้อาจจะได้ได้ยินข่าวดีเร็วๆนี้อ่า
เร็วๆนี้